มีวิธีช่วยให้คนที่ทำบุญไม่ขึ้นกับคนอื่นได้ไหมครับผมช่วยใครสุดท้ายโดนมองไม่ดีโดนนินทากลับมา
มึงหวังผลประโยชน์
มีวิธีช่วยคนที่ทำบุญไม่ขึ้นกับคนอื่นได้ไหมครับ มึงจะหาวิธีช่วยทำไม มึงทำบุญไม่ต้องหวังผล ใครเป็นคนคิดวะทำบุญกับคนไม่ขึ้นเนี่ย หมอดูและหนึ่งกูว่า เพราะกูคือหนึ่งในนั้นและกูเคยเห็นหมอดูหลายคนมากชอบพูดว่าอะไร เนี่ยเธอเป็นคนทำบุญแต่คนไม่ขึ้นนะ มีวิบากกรรมมาเยอะมากเลย มึงเลิกใช้คำนี้กันได้แล้วว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้น มึงทำบุญกับคนไม่ขึ้นเพราะอะไรเพราะมึงทำบุญหวังผล กูถามว่าถ้ามึงทำบุญไม่หวังผลมึงจะสนใจไหมว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นใครจะตอบแทนหรือไม่ตอบแทนมึงจะไม่สนใจมึงทำหน้าที่ของมึงไปตามเหตุตามปัจจัยเขาจะดีกับมึงหรือไม่ดีกับมึงเป็นเรื่องของเขาเพราะหนึ่งทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ถ้ามึงทำบุญหวังผลแสดงว่ามึงทำบุญด้วยความไม่บริสุทธิ์ใจมึงหวังว่าวันนี้มึงให้เขาวันหน้าเขาจะให้มึงกลับคืนมาก็สมควรแล้วที่มึงทำบุญกับคนไม่ขึ้น ไม่ใช่ว่าเขานะกูว่ามึง เพราะเขานะไม่ผิดแต่คนที่ผิดคือมึง เพราะมึงไปทำบุญแต่หวังผลมึงไปให้เขาแต่อยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมามึงน่ะเจตนาไม่บริสุทธิ์ อย่าไปเที่ยวพูดว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นเพราะเนี่ยมันสันดานชั่ว มึงทำบุญหวังเอาหน้ามึงทำบุญหวังผลมึงทำบุญอยากให้เขาตอบแทนกลับคืนมา มันไม่บริสุทธิ์ใจมึงมีเจตนาอื่นแอบแฝงแอบเลนซ่อนเลน อย่าทำสันดานแบบนี้นะจะให้คือให้เขาจะตอบแทนไม่ตอบแทนไม่ใช่เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเขามันเกี่ยวกับมึงถ้ามึงจะทำบุญหวังผลแล้วอยากให้เขาตอบแทนกลับคืนมามึงทำข้อตกลงกับเขาด้วยเฮ้ยวันนี้กูให้กระโถนมึงวันหน้าเวลากูเกิดทุกข์ร้อนขึ้นมามึงต้องให้อะไรตอบแทนกลับคืนมาด้วยนะ มึงบอกกับเขาแบบนี้เลยกูจะได้รู้ว่ากูจะรับหรือไม่รับ ถ้ามึงบอกว่าอ่ะกูให้กระโถนมึงแต่วันหน้าเวลากูขอความช่วยเหลือมึงต้องเอาความช่วยเหลือนี้ตอบแทนกลับคืนกูได้นะกูไม่รับเอาคืนไปกูไม่เอา เพราะวันหนึ่งกูไม่รู้ว่ามึงจะอยากได้อะไรจากกูกลับคืนวันนี้มึงเอากระโถน เหล็กมาให้กูวันหน้ามึงอาจจะได้กระโถนทองเหลืองจากกูก็ได้ใครจะไปรู้ว่ามึงอาจจะอยากได้ของที่มันเหนือกว่าที่มึงให้กูมาก็ได้ แล้ววันนั้นกูจะมีให้มึงเหรอไม่มีดังนั้นก่อนมึงจะให้ใครแล้วหวังผลที่มึงพูดว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะนะกูแนะนำนะวันหน้ามึงทำข้อตกลงกับเขาเลย วันนี้กูให้มึงยืมเงินวันหน้าวันหนึ่งที่กูเดือดร้อนมึงต้องให้กูยืมเงินด้วยนะวันนั้นกูจะวันนี้กูให้มึงยืมเงินหมื่นหนึ่งวันหน้าถ้ากูเดือดร้อนกูขอยืมเงินมึงหมื่นมึงมึงก็ต้องให้กูยืมนะในวันนั้นแม้มึงไม่มีมึงก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาให้กูนะเพราะวันนี้กูช่วยมึงเอาไหมมึงคุยตกลงกับมันเลย ถ้ามึงคุยตกลงกับมันแล้วมันยอมรับมึงค่อยช่วยมัน แต่ถ้ามันบอกไม่เอา กูไม่รับโอเคตามนั้น มึงจะได้ไม่ต้องหวังผลไง สันดานพวกมึงนะทำบุญหวังผลกันทุกวันเนี่ยเลยมานั่งบ่นว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นทำบุญกับคนไม่ขึ้นเนี่ยสันดาน อ่า